ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนตู้แอร์หรือคอยล์เย็นของ Isuzu dmax ปี สองพันสิบเอ็ด กันนะครับซึ่งก่อนหน้าผมก็เติมน้ำยาไป สองสาม รอบแล้วก็มันเริ่มมีกลิ่นเหม็นในห้องโดยสารแล้วนะครับผมคิดว่าตู้ตู้แอร์ภายในน่าจะรั่วซึมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามา แกะ นะครับแกะ เก็บของด้านในออกมาก่อนเลยนะครับ เพื่อให้สามารถทำงานได้ง่าย แล้วก็มาปล่อยน้ำยาออกก่อนนะครับ เพราะมันจะมีแรงดันอยู่นะครับถ้าเราไปถอดท่อออกมามันจะอันตรายนะครับค่อยๆเปิดวาล์วนะครับอย่าเปิดออกแรงๆนะครับเพราะเดี๋ยวมันน้ำมันคอมมันจะออกมาด้วยนะครับ รอจนปล่อยน้ำยาให้หมดนะครับ เมื่อน้ำยาหมดแล้วนะครับขันน็อต ยึดท่อน้ำยาด้านนอกออกมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ดึงท่อน้ำยาออกมานะครับ นี่ครับท่อโลกับท่อไฮนะครับท่อไฮจะท่อเล็ก เดี๋ยวเราไปแกะในห้องโดยสารข้างในกันนะครับจะมีน็อต ตัวเมียสามตัวนะครับด้านบนหนึ่งตัวด้านล่างสองตัวนะครับ ใช้สายอ่อนขันออกมานะครับด้านบน เพราะมันจะแอบเข้าไปลึกสักนิดนึง จากนั้นเราก็ดึงตู้ออกมานะครับรุ่นนี้ถอดง่ายนะครับน็อตสามตัว อ่านี่นะครับ กรองอากาศผมก็เจาะใส่เองนะครับไม่ค่อยได้เปลี่ยนไส้กรองก็สกปรกมากเลยนะครับ ซึ่งช่วงหลังนี้ผมเติมน้ำยาไปสองครั้งมันก็ซึมออกหมด นะครับเริ่มไม่ค่อยเย็นแล้วก็มีกลิ่นในห้องโดยสารผมคิดว่าตู้แอร์น่าจะรั่วซึมน้ำยานะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดีกว่า จากนั้นเราก็ขันน็อต นะครับปิดฝา ขันน็อตฝาตู้แอร์นะครับออกมานะครับสี่ตัว ค่อยๆทำไปนะครับทำแกะจุดไหนก็ค่อยๆจำไว้ด้วยนะครับ เพราะชุดนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวอุณหภูมิอยู่ด้านในด้วยนะครับ พวกซีลนี่ผมจะค่อยๆแกะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอากลับมาใช้ นะครับ อย่าให้ขาดนะครับค่อยๆแกะอย่าให้ขาด นะครับสกปรกมากเลยครับในตู้ นี่ครับชุดนี้นะครับเป็นคอยล์เย็นนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ มันน่าจะรั่วซึมผมว่ามันมีกลิ่นเหม็น เหมือนสารเคมีนะครับมันก็จะอันตรายต่อสุขภาพเราด้วยนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับเราต้องสังเกตกลิ่น ในรถเราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็แกะวาล์วออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตู้แอร์ตู้ใหม่นะครับก็จะอัดลมมาด้วยนะครับ เวลาเราแกะมันลมมันก็จะดันออกมานะครับเป็นเรื่องปกติติดตั้งเซ็นเซอร์อุณหภูมิกลับเข้าไปที่ ซิงค์คอยล์เย็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปิดฝาครอบกลับเข้าไปขันน็อต ล็อกสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับจัดสายเก็บให้เรียบร้อยตามเดิม ทีนี้ที่วาล์วนะครับผมคิดว่าผมเปลี่ยนดีกว่าเพราะตอนที่ผมแกะจะมีน้ำมันติดอยู่นะครับมีกลิ่นนะครับคิดว่าน่าจะซึมนะครับผมเปลี่ยนตรงนี้ไปเลยนะครับทำทีเดียวได้จบ นะครับเพราะเพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่นะครับในการซื้อวาล์ว นะครับใช้วาล์วของดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตู้กลับเข้าไปนะครับโดยใส่ท่อน้ำยาเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวน้ำท่อท่อน้ำทิ้งเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ ติด อ่าแล้วก็ขันน็อตสามตัวกลับเข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวโอลิงฝั่งท่อน้ำยาสองเส้นนะครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ คือเราทำแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาแวคคัมน้ำยานะครับให้ระบบให้แห้งนะครับให้เป็นสุญญากาศ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับของผมผมจะแวกเอาไว้นานๆหน่อยรถเราใช้เองนะครับไม่รีบ ครับก็แวกตั้งไว้เลยแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นไปเก็บ ทำความสะอาดภายในนะครับ ด้านในที่มีฝุ่นมีอะไรต่างๆอ่าจากนั้นเราก็จะปิด เกจปิดแวคคัมทิ้งเอาไว้อีกสิบนาทีนะครับเพื่อเช็ครั่ว นั่นหมายความว่าถ้าเข็มมันตีกลับ แสดงว่าระบบน้ำยาเรารั่ว นะครับแต่ถ้าเข็มน้ำยาไม่ตีกลับ นะครับขึ้นอยู่ติดลบอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับแสดงน้ำยาระบบน้ำยาเราไม่รั่วนะครับท่อปกติแล้วก็เติมน้ำยากลับเข้าไปได้เลยนะครับ ผมทิ้งไว้สิบนาทีก็ปกตินะครับเข็มไม่ตีกลับ เดี๋ยวเราจะมา ปล่อยน้ำยากันนะครับเมื่อเราเปิดวาล์วน้ำยาเรามาไล่อากาศที่สาย ก่อนนะครับโดยคลายแล้วก็ให้มีเสียงอากาศออกพิษน้ำยาออกนิดนึงนะครับเป็นการไล่อากาศ แล้วก็เปิดวาล์วเติมค่อยๆเติมนะครับอย่าอัดเข้าไปทีเดียวค่อยๆเปิดวาล์วให้มันซีดเข้าไปทีละนิดนะครับ อ่ามันฟืดเข้าไปฟืดเข้าไปทีละนิดนะครับเพื่อนๆให้มันเกินระดับศูนย์นะครับสักสิบ พี เอส ไอ หรือยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับแล้วเราค่อยไปสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวน้ำยามันจะลดลงแล้วเรามาเติมให้ได้ระดับนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาติดตั้งไส้กรองอากาศตัวใหม่กลับเข้าไปแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ก่อนนะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องนะครับเปิดแอร์สุดเลยนะครับ ทั้งพัดลมทั้งแอร์ให้คอมเพรสเซอร์เขาทำงานเต็มที่ นะครับ เพื่อเราจะได้ไปเติมน้ำยาให้ได้ระดับที่เราต้องการ ของผมนะครับผมจะเติมไปให้ได้ระดับ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับในช่วงที่รถเดินเบา เท่านั้นนะครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันก็ เย็นแล้วเย็นฉ่ำแล้วนะครับคือเติมมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีถ้าเติมมากไปคือคอมเพรสเซอร์มันก็จะทำงานหนักนะครับมันจะอั้นนะครับ รอบเครื่องมันก็จะหนักสักนิดนึงสำหรับผมนะครับผมผมคิดเอาเองผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับก็เลยแชร์เป็นประสบการณ์นะครับผม สามสิบ พี เอส ไอ นะครับของผม dmax Isuzu ปี สองพันสิบเอ็ด อ่าแล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยนะครับยี่สิบนาทีมาดูห้องโดยสารก็เย็นฉ่ำเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในการ service รถเองนะครับก็ เอ่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เราได้มีความมั่นใจในการดูแลรถเราด้วยนะครับสวัสดีครับ